ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพาหลงอีกแล้วยามเย็นๆนะครับ ก็วันนี้ก็มาเที่ยวดูสวนของชาวบ้านนะครับ ดูบรรยากาศสวนของชาวบ้าน บรรยากาศสดชื่นมากครับ ฝั่งทางนู้นก็จะมีอะไร เห็นไม่รู้ว่าจะเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นจะมีคนเลี้ยงแพะนะครับ แพะเป็นฝูงเลยหนู ฝั่งเลยถนนเลยทุ่งนาไปนะครับ ก็จะมีคนเลี้ยงแพะนะครับ ที่สวนชาวบ้านเขานะ ก็บรรยากาศก็สดชื่นสดชื่นนะครับ ยามเย็นนะครับ ไม่ใช่ยามเช้า ตอนนี้ยามเย็นนะครับ เนี่ย มีต้นมังคุดอะไรต่างๆเนี่ย <sighs> เมื่อไหร่เนาะจะได้มีบรรยากาศแบบนี้เป็นของตัวเองบ้างนะครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบ อยู่แบบทุ่งนาอย่างนี้นะครับ เนี่ยพี่ มีกระต๊อบเล็กๆ กลางสวนอะไรแบบนี้นะครับ อยู่แบบตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นสดชื่น ก็ผมก็หลังจากเสร็จสิ้นจากภารกิจนะครับ ก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อยนะครับ ในสวนของชาวบ้านนะครับ นี่ก็ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขานะครับ โอเคครับ เราก็มาสดชื่นยามเย็นๆนะครับ <laughs> รู้ยายายสองคน ไม่รู้เขาถามคุยอะไรกันนะครับ Ngana lu? Ngana? อ๋อ เขามาหาซื้อพริกกันครับ มาขอพริกจากสวนครับ ยาย ยาย หลังจากที่ว่า ยายบอกว่าหลังจากที่ว่าไปล่ามวัวที่สวนแล้วก็มาดูขอพริกในสวนนะครับ ทีนี้เขาแบ่งปันกันครับ เพราะว่าเล็กน้อยเพื่อทำน้ำพริกกันนะครับ ก็จะแบ่งปันกัน หรือว่าเขาจะ คุณป้าก็บอกว่าไปดูตา ถ้ามีก็ <laughs> ช่วงนี้ก็พริกก็หายาก ช่วงนี้เพราะว่าหลังน้ำท่วมนะพริกมันร่วงนะครับ นะครับ วัวเขา เห็นไก่ลิบๆ <laughs> โอเคครับ เราก็มาสูดอากาศสดชื่นสดชื่นยามเย็นเป็นที่เรียบร้อย ก็หวังว่าทุกคนจะรู้สึกสดชื่นเหมือนลุงพาหลงนะครับ วันนี้ก็ลุงพาหลงขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปสั้นๆ วันนี้ก็มีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ